ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ เรื่องแก๊งสแกมเมอร์ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่านอกจากก่อนหน้านี้คุณแจ็คบอกว่าเราจะทำรั้วชายแดนเพื่อป้องกันเรื่องของอธิปไตยของเรา
ค่ะ
และก็สแกมเมอร์ด้วย ล่าสุดทางการกัมพูชาส่งมอบ สิบสอง คนไทย เหยื่อแก๊งสแกมเมอร์กลับประเทศนะครับ ส่งกลับมาที่ด่านถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด สิบสอง คนได้ขอเข้าความเอ่อได้ขอความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ทางสถานทูตก็ประสานทางการกัมพูชานำตัวออกจากพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ และก็ส่งตัวกลับไทยด้วยเอกสารเดินทางฉุกเฉินนะครับ แต่เมื่อถึงไทยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าต้องนำตัวทั้งหมดไปสอบปากคำและคัดกรองเพิ่มเติมดำเนินคดีตามกฎหมาย ถ้าบางคนมีมีคดีติดตัวนะครับ
ค่ะทีนี้พูดถึงสแกมเมอร์ไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เฉินจื้อถึงไหนแล้ว
ครับ เจ้าพ่อสแกมเมอร์
เจ้าพ่อสแกมเมอร์ที่เดิมทีเป็นคนใกล้ชิดของฮุนเซนที่กัมพูชา
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่เรารายงานข่าวว่าถูกกัมพูชาส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่จีนนะคะ แล้วก่อนหน้านั้นก็คือถอนสัญชาติไปแล้ว ล่าสุดทางการจีนเขาออกมาเดินหน้าประกาศเลยว่าจะมีการขยายผลต่อไม่ใช่ได้เฉินจื้อแล้วจบนะคะแต่จะขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการสแกมเมอร์รายอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีภาพพอเขาจะขยายผลเหล่าสมาชิกแก๊งสแกมเมอร์ของเฉินจื้อเร่งขนย้ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ข้าวของเครื่องใช้ออกจากสำนักงานที่ศรีหนุวิลของกัมพูชานะคะ
ครับ
แล้วขบวนอพยพของคนที่ต้องบอกว่านับพันเนี่ยส่วนใหญ่เลยคาดการณ์นะคะ
ครับ
มีทั้งคนจีนแล้วก็คนกัมพูชาเนี่ยลากกระเป๋าขนของออกมากันใหญ่เหมือนกับผึ้งแตกรังเลย
นอกจากผึ้งแตกรังอันนี้เป็นภาพกลางวันใช่ไหมคุณผู้ชมครับ มีหลายคลิปภาพกลางคืนด้วยครับ
ค่ะ
เดินทางทั้งกลางวันและเดินทางทั้งกลางคืนนะครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่ารถขนส่งคนงานเหล่านี้ ปลายทางเนี่ยไปอยู่ที่ไหน และปัจจุบันใครเป็นผู้เข้ามาควบคุมต่อจากเฉินจื้อ เพราะว่าเฉินจื้อถูกจับไปแล้วเอ๊ะใครจะมารับไม้ต่อนะครับ
ค่ะ
จุดที่สร้างความเคลือบแคลงใจให้กับสังคมมากที่สุดก็คือ มันจะมีภาพภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพรถบัสสีแดงคันนี้คุณผู้ชมที่เราทำตัวหนังสือเอาไว้เนี่ยรถบัสสีแดงของกลุ่มสแกมเมอร์ ตั้งข้อสังเกตว่านี่คือรถบัสตำรวจกัมพูชาหรือเปล่า นำทางให้บนทางหลวง ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีการตั้งคำถามบอกว่าการกวาดล้างที่ผ่านมา มันจะเป็นการจัดฉากหรือตบตาประชาคมโลกหรือไม่ ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยสายสัมพันธ์และการแบ่งปันผลประโยชน์ ระหว่างรัฐบาลกัมพูชากับเครือข่ายเหล่านี้ มันยังแน่นแฟ้นกันอยู่ ส่วนแหล่งกบดานแห่งใหม่ เพราะว่าย้ายออกจากศรีหนิศรีหนุวิลไปแล้ว
ค่ะ
แล้วออกจากศรีหนุวิลแบบนี้ไปอยู่เมืองไหน
อืม
ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจของเราบอกว่าปอยเปตเองไม่มีใช่ไหมกระเถิบไปอีกห้าสิบกิโลก็มีการสร้างเมืองใหม่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และก็เป็นแหล่งสแกมเมอร์อาจจะไปเมืองนั้นหรือเปล่า หรือตามอีกกระแสหนึ่งก็คือไปอยู่ในฝั่งของชายแดนเวียดนาม
เออ
นี่แหละรอติดตามต่อแสดงว่าสแกมเมอร์ไม่ได้หมดไปนะครับ
ค่ะ
เพียงว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพลวงตาที่ กัมพูชากำลังสร้างบอกประชาคมโลกอยู่ว่า ฉันก็ให้ความร่วมมือในการปราบสแกมเมอร์นะครับ
เป็นการละครที่จริงๆเพื่อจะตัดตอนไม่ให้มาถึงตัวเองหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
ถูกต้อง ครับ ใช่ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ค่ะ